ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพีพีคิดนั่นเองนะครับวันนี้เรากลับมาอยู่เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับทีนี้เราย้อนกลับมาไกลหน่อยนะครับเราย้อนกลับมาในเวอร์ชัน 1.7.10 นะครับเป็นเวอร์ชันที่ไกลมากๆเลยไกลจากการอัปเดตเยอะมากๆนะครับซึ่งเราอยู่ใน mod pack คือ Crazy Craft 4.0 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลยนะครับเราลองเปลี่ยนอะไรบ้างดีว่าลองเปลี่ยนแนวกันบ้างมาเล่น Crazy Craft กันบ้างนะ More Option เอากล่องได้ไหมไม่ต้องกล่องก็ได้ไม่เป็นไรไป Crazy Craft อ้าวเอาละเอาผมเปิด Shader Pack ไว้เหรอ บ้าบอ หวังว่าจะไม่แหลกนะครับ เอาละ FPS อยู่ที่ 48 นะครับ 52 นะครับ คงจะไม่แหลกใช่ไหม เดี๋ยวผมลองเปลี่ยน shader ดู เอ๊ะเสียงอะไร เหมือนจะมีบางอย่างที่ผมมองไม่เห็นว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนีก่อน ว่าแค่นี้ก็ได้แล้วมั้งนี่อะไร แมวเหรอ อ๋อ What แมวถือปลา มีวัวอยู่ในต้นไม้แมวขี่หัววัวแล้วก็ถือปลา แล้วมันก็จ้องผม บ้าไปแล้วที่นี่ เอาเรามาตัดต้นไม้ก่อนดีกว่านะครับอย่างแรกเลย ไอเดือนไฟไหม้เดี๋ยวก่อน ดูซิมันคืออะไร และไอ้ดูมด้านบนนั้นมันคืออะไรอ่ะ15เต็มร้อย What it done เห็นไหม เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ครับเดี๋ยวได้ไหมมา อันนี้หลุมอะไร โอ้โห เหมือนมีบางอย่างตกลงมานะครับอันนั้นคือเหล็กใช่ไหมอุ้ยคิดถึง texture เก่าๆน้ำมันจะ bug อ่ะเดี๋ยวผม ปิด shader สิเอ้ยเปลี่ยน shader ดีกว่า โอเค เอ้า ทำไมมีนี่ด้วยอะไรนะเขาเรียกว่า อะไรทำไมมันมีวับแวบบุมแวมอย่างงี้ผมไม่ชอบเลย รู้สึกว่ามันจะปิดน้ำไปด้วยแฮะก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็มีแสงสีให้เราดูนั่นเองนะครับ มันจะได้ไม่แหลกมากโอเคมาเดินโอ้ย หลังมด ผมไม่รู้ว่า Crazy Craft เวอร์ชันนี้เป็นยังไงเอ้ย เดี๋ยวอะไรเนี่ย What ดูเหมือนมันจะเป็นที่ craft อะไรสักอย่างนะฮะ เมื่อกี้เหมือนผมได้อะไรมาวะ ไม่เป็นไร โอเค เอ้า ทำไมมันได้ตะเกียงวะ แล้วผมจะ craft ไม้ยังไงล่ะเนี่ย ดูเหมือนว่าเราไม่รู้วิธี craft ไม้ฮะ วัดมันเยอะเกินไปหรือเปล่า ฉันจะ craft ไม้ยังไงล่ะเนี่ย เอ๊ะ เดินเรื่อยๆดีกว่า ไม่รู้วิธีการคราฟไม้วะ มีพวกแกดเจิตด้วย อะไรเนี่ยถือดาบตั้งอะไร6ชิ้นน่ะ ถือเป็น four arm เลยยิ้มกับ four arm นี่ six arm แล้วผมจะ craft ไม้ยังไงอ่ะ ลองตัดไม้ธรรมดาดูซิผมจะ craft stick ไม้ได้หรือเปล่า นี่ก็เป็นเรื่องที่ซวยแล้วครับ โอ้ยแย่แล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอา mod ออกที่หลังก็ได้ ท้องฟ้าสว่างจัดเอ๊ะ ทำไมผม shift แล้วมันเป็นหน้าต่างอย่างเงี้ย เท่จริงๆเลยไม่เป็นไร จะเดินไปเรื่อยๆดูสิ นี่อะไร คอย What แล้วเสียงอะไรตะกี้ เหมือนจะเห็นตัวอะไรเลย เป็นไหนนั่นละ นี่ไงบีเวอร์ แล้วผมได้อะไรมาเนี่ย Emerald Shovel กับ Nether Tracker เป็นยังไงวะ ไม้ฆ่าหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตาย ไอหมู ขอเนื้อครับ ขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อย โอ้ยโอ้ยเออ เอ้ย เอ้ย ตาย คำถามคือผมจะเผายังไงดีฮะ ไอ้นกจากไหนเนี่ย อ่ะ นี่มีหมู่บ้าน เรียบร้อยครับ โอ้ย นี่มันไม่ใช่หมู่บ้านนี่มันอาณาจักรและมีกาดด้วย โอ้ Jesus เอาละนะครับ อย่างแรกก็คือปล้น กดกดกด ไม่มีอะไร โอ้ย Control Crystal Knowledge Note Lucky Hostel คืออะไร เอาใส่กางเกงก่อนครับ อันนี้มันคืออะไร Crystal ทำอะไรไม่ได้เลย ดูสิ แล้วพวกนี้มันเผาอะไรไว้ นี่ขุดเร็วมากเลยนะเนี่ย นี่อะไรนี่หว่า หลอก ข้าวได้อะไรมาได้ข้าว อ่ะ อันนี้คืออะไร เอ้าไม่รู้อีกกดไปละ อันเนี้ย ฮอสไตล์ คืออะไรอะ What ปล่อยไหมครับ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันดีกว่า ว้าวอะไรอ่ะตะกี้อ่ะ เดี๋ยว What มันตอบอะไรมา เหมือนมันเกิดปฏิกิริยาบางอย่างนะครับ มันโจมตีทุกอย่างที่ขวางหน้าหรือเปล่าวะไปละไม่อยู่ละ ไปแล้ว ในบ้านมีอะไรไหมโอ้โหบ้านเอ้ย ไอ้มด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยิงผมทำไมวะ อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง ไม่ ทองแดงไม่เอา เอาละเดี๋ยวผมหาบ้านที่เป็นบ้านช่างตีเหล็กก่อนอยู่ไหนเอ่ย ซอมบี้มาแน่เลยคืนนี้ เรื่องห่วงครับเรามีกาดสุดแข็งแกร่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะปกป้องเราเองนะครับใส่หมวกแล้วทะลุหัวอีก แจกหรือจริง เอาละนี่บ้านช่างตีเหล็กมาดูซิ มีของอะไรให้ผมไหม เป็นโคบาแล้วก็โนเลด แล้วก็อันนี้อีกเรามาทำอะไรก็ไม่รู้ ไปเลย ผมไม่ปลูกคืนด้วยผมนักเลงจัดเอาละเอาละเอาละ ดูสิผมคราฟข้าวจะได้อะไร ได้ตะเกียงทอง fancy lantern อ่ะลองขายดูดิ เออดีเหมือนกัน มันจะคราฟอะไรที่มันปกติสุขกับเขาไม่ได้หรือไงนะฮะ เอาไหม เนี่ยมันคืออะไร คราฟได้สองอย่าง ผมจะไปเอามอตตะเกียงออกแล้วไม่ไหวแล้ว มันฆ่าผมได้แล้วนะเนี่ยผมทำอาหารไม่ได้ ผมต้องเดินเก็บไปเรื่อยๆหรือไงวะเนี่ยฮะ โอ้ รู้สึกว่ากดแล้วมันจะไปไหนสักที่หนึ่งนะ กดดูดิ ไม่ไปฆ่าทิ้งครับ ผม ตัวนี้ มี ร้านหนังสือ เฮ้ย ที่ไหน นี่ด้วย มันคืออะไร อะไรวะ snow ระวัง rainfall ตีมฮิล บ้านี่มันคืออะไรอ่ะ Book of Biome หรอมีไบโอมทั้งหมด กี่ไบโอมวะเนี่ย146ไบโอมเลยเหรอ โอ้ย ตรงนั้นมีหอคอยไปดูก่อน ดูขอไปดูอุ้ยเอื้อ ซอมบี้ไม่เกิดเลยหรือไง ปรับเป็นอะไรปรับเป็น normal แล้วทำไมไม่มีพวกซอมบี้ไม่มี monster เลย หรือว่ามีตัวอะไรอยู่แถวนี้หรือเปล่า ไม่มีใครรู้ โอ้ยตัวนี้มีหอคอยมีกล่อง cooldown default วันนี้ล่ะคืออะไรคืออะไร มีเครื่องบินไหม มาดูก่อน คืออะไรอ่ะ30 วิ ผมทำอะไรไปวะมันคืออะไรอ่ะ Cigarette default ไฟนี้ไม่มีอะไร ไม่เห็นมีอะไรเลย ซอมบี้ก็ไม่มี monster ก็ไม่มี ไม่มีตัวอะไรเลย เว้ยได้เรือเว้ย เหมือนจะเป็นที่สุ่มนะครับ นี่อะไร One emerald to travel ใช้1 emerald ในการเดินทางไป นั่นก็ค่อยไปหาเอาดาบหน้าลังขี้เกียจเดินย้อนกลับไปละ เดินไปต่อเรื่อยๆเฮ้ยนั่นโอ้คุณผู้หญิง พวกมีซีหรือเปล่าตัวอะไรวะ มีหอคอยตัวเนี้ยมันน่าสนใจกว่าด้วยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมดวงจันทร์มันสลับที่กันผม อะไร girlfriend ออสปาร์ผมฆ่าเป็นไงวะ เออไปไหน ไปไหนไอ้หนูเอ้าหายเอื้อเอ้ยเวอร์ชันนี้ไม่มีกระโดดตีนี่วะ ตาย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 ไม่ตายเฮ้ย อ่ะเอาไป ไปดีกว่า นี่ครับ monster ตัวแรกผมได้เจอแล้ว เฮ้ย เบิร์ด เอื้อ เกือบตาย Challenge Skull Ruby What? Find mushroom box is in progress เป็น quest เหรอ นี่คืออะไร เอาขุดยากอีกแล้วยุ่งละ เรื่องมัน เฮ้ยเอื้อไม่ทัน นึกว่าจะเป็นแบบดรีมกันดึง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  เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอะไร อะไรตัวอะไร หมอจะไม่ตามผมมานะ นี่ตัวอะไรวะ ในบ้านมีอะไรปนหรือเปล่าเข้าแล้วยัดแล้วไม่มีอะไร บ้านโล่งๆนี่เอง นั่นมันวัวอะไร เฮ้ยโอ้โหผมผ่านสิ่งที่อันตรายมาตรงนั้นได้ไงเนี่ยฮะ Golden Apple ข้าวขอยัดข้าเลย ได้แอปเปิลทองมา อย่างนี้ก็หวานเลยดิ มานี่ ลงมานี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเฮ้ย มานี่เลย ขอแอปเปิลทอง เอื้อเอื้อเอื้อได้แล้ว ตายซะ ตายตาย บ้าเลยนะเสียงอะไร ไม้ผมก็คาบไม่ได้ไปเจอเป็นตะเกียงอีก เฮ้ย อะไรก็ไม่รู้ผมไม่ยุ่งละไปดีกว่า เดี๋ยว วันนี้มันเป็นอะไรต่อมีทางไปต่องั้นก็ไปต่อเลย อ้าว เฮ้ย ติดอะไรเนี่ย โอเคไป Let's go อ้าวตัน เอาเรือแตกเฮ้ย ได้ไม้แล้ว เอ๊บ ไม่อะ สมชื่อกับ crazy craft ดิ เอาล่ะผมได้กระเป๋ามาแล้ว ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับเราได้กระเป๋ามา ได้เก็บไปของเลยดีกว่าอ้าวได้อะไรอะได้วัวมา ไปเก็บเลย อะไรเป็นแปลกๆเนี่ย อันนี้คืออะไร ไม่รู้ นี่ นี่นี่นี่เลย วันนี้ผมสะพายที่หลังได้ใช่ปะ นี่ไง แล้วกดอะไรเปิด ไปปรับปุ่มก่อน โอเคกดแท็บ เฮ้ย เฮ้ย นี่โดน เดี๋ยว ได้กางเกงจีเนียมา อุ้ย เท่กว่าตั้งเยอะ ดูเหมือนเราจะเจอสิ่งปลูกสร้างอีกแล้ว ไอตัวพวกเรนโบว์กับไอตัวพวกทองทองนี่เราตีแล้วจะได้ของดีนะฮะ สมชื่อเป็น crazy ครับจริงๆ ตรงนี้ก็มีสิ่งปลูกสร้างฮะเดี๋ยวเราไปดูไอ้เล็กๆก่อน ใหญ่ๆไว้ที่หลัง เอาละเจ้านี่อึ๊บคืออะไรวะ กับดักไหมนี่ไง emerald จะเป็นที่อะไรวะเนี่ย เอาเลยดูสิอันนี้มันต้องใช้หนึ่ง emerald ใช่ไหม เฮ้ยอ้าวลืมไปมัน warp เอาแล้วเรา warp ไปไหน